และช่วงนี้ค่ะเราไปติดตามภารกิจของอบจ.พัทลุงในสัปดาห์หน้ากันในช่วงของ อบจ. Forward ค่ะ วันอังคารที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ประชุมคณะทำงาน การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง วันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองแผนและงบประมาณองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงจัดฝึกอบรมโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นที่ สิบ ณ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววัฒนธรรม ตำบลแหลมตะโนด อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง โดยฝึกอบรมให้แก่ประชาชนอำเภอเมือง ได้แก่ ตำบลโคกชะงาย อำเภอศรีนครินทร์ ตำบลชุมพล ตำบลบ้านนา ตำบลอ่างทอง ตำบลลำสิน และอำเภอศรีบรรพต ตำบลตะแพน รวมจำนวน ห้าสิบห้า คน วันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ประชุมโครงการเสริมสร้างความรอบรู้วัยทำงานสุขภาพดีในสถานประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง วันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงด้านการจัดระเบียบชุมชนสังคมและการรักษาความสงบเรียบร้อย การบรรเทาสาธารณภัยครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมใต้อัศจรรย์ฝั่งทิศตะวันตกสนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนำรถทันตกรรมเคลื่อนที่ร่วมออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ปอสวจังหวัดพัทลุงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนณโรงเรียนอนุบาลบางแก้วหมู่ที่หนึ่งตำบลท่ามะเดื่ออำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงเพื่อเป็นการให้บริการด้านทันตกรรมแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอป่าพยอมและบริเวณใกล้เคียง เจ้าหน้าที่กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงจัดทำแผนประชาสัมพันธ์การออกสำรวจและเร่งรัดจัดเก็บค่าธรรมเนียม บำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงจากผู้พักในโรงแรมและแผนการออกสำรวจการจัดเก็บภาษีจากการค้าน้ำมันและยาสูบประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงพื้นที่จัดเก็บภาษีน้ำมันอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงพื้นที่จัดเก็บภาษีน้ำมันภาษีโรงแรมในพื้นที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง คุณผู้ชมคะสำหรับรายการก้าวไปกับอบจ.พัทลุงสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะคะติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาผ่านทางเพจก้าวไปกับอบจ.พัทลุงนะคะใครที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทางอบจ.พัทลุงกันนะคะหรือว่ากดแชร์ก็ได้ค่ะเพื่อที่จะแบ่งปันข่าวสารดีๆจากทางอบจ.พัทลุงให้กับท่านอื่นๆได้เช่นกันและย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่าลืมค่ะใช้ชีวิตแบบ New Normal กันโดยการกินร้อนช้อนกลางล้างมือและก็สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านหลีกเลี่ยงสถานที่ที่แออัดที่มีผู้คนจำนวนเยอะๆนะคะเพื่อเราจะได้ก้าวผ่านวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้วันนี้ดิฉันดารุณีศรีวิหกและทีมงานประชาสัมพันธ์จากอบจ.พัทลุงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ